สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาตัดกางเกงนะคะ แล้วก็เอาไปปูกาวนะคะ นี้เราก็เอาแพทเทิร์นมาวางก่อนนะคะ วางตัดผ้าออกมาก่อนเผื่อ เผื่อตะเข็บ เผื่อตะเข็บใหญ่ๆนะ เผื่อตะเข็บไว้ก่อนใหญ่ๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปรีดกาว พอเราได้ผ้ามาแล้วใช่ไหมคะ เราตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังมาแล้ว เดี๋ยวเราไปตัดกาวเนาะ จ้า เสร็จแล้วเราเอากาวนะคะ เอากาวมาวางเท่า เท่าผ้า แล้วเราก็ตัดให้เท่าผ้านะคะ การตัดผ้ากาว การตัดผ้าที่มีกาวมันจะตัดหลาย หลายครั้งนะคะ จะมีการตัดผ้าก่อน ตัดกาวแล้วมารีด แล้วก็มาตัดอีกครั้งหนึ่งนะ ได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปรีด ค่ะ แล้วเรามารีดกันนะคะ เราเปิดเตารีดนะคะ เปิดเตาเตารีดวอร์มเตารีดให้ร้อน แล้วเราก็ เอาชิ้นงานของเรามานะคะ งานตัวนี้เป็นผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้านี่สีมันจะเหมือนกันทั้งสองด้านเนาะ ดูยากจัง ทีนี้วิธีการของเรานะคะ เราจะเอา กาวอะวางอยู่ข้างล่างนะคะ หงายกาวขึ้น หงายกาวขึ้นนะ ลูบให้เรียบร้อย แล้วก็ เอา กางเกงนะคะ ขางานของเรานี่แหละ วาง ด้านผิดนะคะ วาง ด้านผิดลงไป จับ รีดให้เรียบร้อยนะคะ จับแบบแต่งให้เรียบร้อย แล้วเราก็วางเตารีดลงไปนะคะ กดไอ้น้ำ แล้วเราก็ใช้เตานะคะที่ ที่มีน้ำหนักที่มันไม่ร้อนน่ะ มาวางไล่อีกทีหนึ่งนะคะ งานรีดกาวมันจะช้านะ มันจะใช้เวลา เพราะว่ามันทำหลายขั้นตอนนะคะ เขาถึงได้คิดราคาสูง เพื่อนๆอาจจะแบบว่า ลูกค้าบางท่านเนี่ย อ่ะแล้วเราก็กลับมานะคะ กลับมารีดทางด้าน กาวนี้นะคะ ที่เตารีดเราจะมีแผ่นรองนะคะ เวลารีดกาวเขาจะไม่ติดที่เตารีดนะ แต่ถ้าเป็นเตารีดธรรมดาที่เพื่อนๆใช้รีดที่ไม่มีไอน้ำนะคะ ก็ต้องพรมน้ำที่กาวก่อน แล้วก็รีด แต่ว่ามันจะชอบติดหน้าเตารีดแบบนั้นอะ เวลาทำเสร็จก็ต้องมานั่งเช็ด เพื่อนๆอาจจะงงว่าเราเอากาวไว้ข้างล่างอะถามว่ามันจะมีการ เป็นจีบไหมนะคะ เป็นฟองอากาศเป็นจีบไหม เราต้องค่อยๆรีดนะคะ เราจะไม่แบบรีดแบบ บุ๊บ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 เอาไปแบบจะให้เสร็จเร็วๆไม่ไม่ใช่นะ ต้องค่อยๆรีด รีดไปรีดมาจนเรามั่นใจว่าเวลาเราเอาไปกิ้งหรือว่าเราไปจับเย็บเนี่ย ไม่หลุดนะคะ เราก็พอ ก็ทำชิ้นต่อไปนะคะ เพื่อนเพื่อนช่างที่เป็นมือใหม่นะคะ หรือว่าอยากจะลองตัด ปูกาวนะคะ ทำแบบนี้ เตารีดไอน้ำเนี่ยจะต้องมีการแบบเปิดเอา ตะกอนตะกันออกมานะคะ ในเตาเนี่ย ถ้าหากว่ามีตะกันเยอะไปเขาก็จะน้ำไม่ออกนะคะ แต่ถ้าออกไปก็ร้อนมือก็ต้องคอยยก จริงๆไอ้โต๊ะรีดเนี่ยมันจะต้องเป็นแบบว่ารองรับสำหรับเตารีดไอน้ำเลยนะ เวลาไอน้ำลงปุ๊บเนี่ยเขาจะผ่านลงไปข้างล่างนะคะ เขาจะไม่สะท้อนขึ้นมาให้ร้อนมือเรา แต่ตัวนี้มันเป็น ฟองน้ำมันหายไปหมดแล้ว ที่เขามีว่า โต๊ะรีดไอน้ำเนี่ยค่ะ เขาจะมีแบบว่า มีเหล็กรองข้างล่างแล้วมีฟองน้ำพอเรากดแล้วเนี่ย ไอน้ำมันจะลงไปที่ข้างล่างนะคะ มันจะทำให้ไอน้ำไม่เด้งกลับขึ้นมาให้เราให้เราร้อนอ่ะ ถ้ารีดเสื้อที่มีชิ้นเยอะๆมันก็ใช้เวลานานนะ นี่ขนาดรีดกางเกงแค่สี่ชิ้นเราก็ยังต้องใช้เวลาเลยนะ เพื่อนๆ เดี๋ยวจะรีดให้ดูแค่สองชิ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปวิดีโอมันจะยาวไปเนาะ ถ้าเขาเป็นจีบนะคะ ถ้ากาวเป็นจีบเขาจะเริ่มเป็นจีบตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เนี่ยเราก็สามารถตะกิดตะกิดดึงได้ก่อน ถ้ามันเป็นจีบนะ ถ้ามันไม่เป็นก็ถือว่าไม่เป็นไรนะคะ ถ้าผืนใหญ่ๆบางทีมันก็ถามว่ามีไหมนะมี ถ้ามันใหญ่มากๆแต่ว่าเราไม่ได้ทำให้มันแบบเป็นจีบเยอะๆไง ฟองอากาศด้านในอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผ้าฝ้ายผ้าไหม เส้นเล็กๆอ่ะมันจะติดดีนะคะ แต่วันนั้นเรารีดผ้าลื่นๆไปก็ติดอยู่นะ กาวนี่ใช้ยี่ห้อเยลซี่นะคะกาว ราคาอาจจะแพงหน่อย หรือว่ามันจะมีขายเยลซี่อย่างเดียวอันนี้เราไม่รู้นะ ผ้าเป็นลายเนี่ยถ้าเราเราถูเตารีดไปมาเนี่ยเขาจะทำให้ลายโย้ได้นะคะ อ้อลืมบอกนะคะ วิธีการรีดนะ เราจะไม่ถู จะไม่ถูไม่ไถ ไปมานะคะ เราจะ ใช้แค่วางตบๆ เพื่อนๆสังเกตหรือเปล่าไม่รู้นะ ลืมบอกค่ะ เดี๋ยวรีดอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันงั้น ถ้ามันลำบากเราไม่วางตามยาวเรา เราก็วางแบบนี้นะคะ ทิ้งผ้าลงมาเลย ทิ้งผ้าห้อยลงมานะ แล้วเราก็รีดนะคะ วิธีการรีดคือวางเตารีดลงไปแบบนี้นะคะ เมื่อเราได้กาวที่รีดมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเอาแพทเทิร์นของเรานะคะ เอาแพทเทิร์นของเรามาวางตัดได้เลย จับลายนิดหน่อยนะคะตัวนี้ วางให้มัน วางให้มัน แบบว่าเผื่อรอบๆนะคะ เผื่อรอบๆปกติที่เราต้องตัด เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัวนี้เป็นกางเกงเอวสูงนะคะ ขอบหลบในตัว เราก็ตัดเผื่อปกติ เป้าหลังเผื่อเยอะหน่อยนะ เผื่อตะเข็บข้างเยอะหน่อยนะคะ เผื่อลูกค้าคับหลวมมาแก้ออก เสร็จแล้วเราก็กิ้ง สอด สอดผ้าเข้าไปนะคะ สอดคาร์บอนเข้าไปนะ กิ้งเส้นเอวนะคะ เส้นเอวจริง เส้นเผื่อเย็บ มองไม่เห็นเลย คาร์บอนมองไม่เห็นเลย เดี๋ยวไปหาใหม่ เปลี่ยนคาร์บอนใหม่แล้วนะ ลองดูสิ หนักกว่าเดิม มองไม่เห็น คาร์บอนเนี่ย เดี๋ยวนี้มันใช้ไม่ดีนะ มันจะไม่เหมือนคาร์บอนสมัยก่อนอะ สมัยก่อนนี้จะใช้กิ้งแล้วเห็นชัดนะคะ เดี๋ยวนี้มันเป็นลายจืดๆ เส้นสำคัญนี่คือเส้นเกล็ดนะคะ กิ้งเส้นเกล็ด เพราะว่าถ้าเรากิ้ง ไม่เห็นเส้นกิ้งเนี่ย เราจะเย็บยากเกล็ดอะนะ เส้นอื่นๆยังคำนวณได้บ้าง แต่เส้นเกล็ดเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มันกิ้งไม่เห็นเราก็ต้องหาคาร์บอนที่เห็นชัดๆนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ วิธีการ ตัดผ้าปูกาว อันนี้เพื่อนๆก็คงทำได้แล้วนะคะ มัน ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ทำได้แค่นี้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณค่ะ